เห็นไหม สร้างแล้วได้ใช้ไม่ได้ใช้ หลวงพ่ออำเภอบอกโอ้โห หลวงพ่อไปจิตสร้างเสร็จน้ำบวชเอาบวชเอาผมปีนี้ไม่มีใครบวชเลยหลวงพ่ออำเภอว่า <laughs> เห็นไหม เนี่ยสร้างแล้วเราได้ใช้เนี่ยเรามานั่งทำวัดกันอีกแล้ว เห็นไหมเนี่ย สร้างแล้วเราใช้ได้แล้วมีประโยชน์นี่แหละมันเกิดบุญ ตรงนี้เนี่ยที่แม่ได้เห็นกันแล้วเนี่ยที่จริงโยมแพ้วโยมแม่ที่นั่งสถานที่ตรงนี้ได้สร้างกันทุกคนเลย ที่ร่วมกันสร้าง5 บาท 10 บาท เนี่ยที่สร้างตรงนี้ที่เรามาทำวัดกัน เปรียบเสมือนเป็นอุโบสถ บางที่อุโบสถราคา300 ล้าน500 ล้านโยมพ่อโยมแม่ยังไม่ได้เข้าไปด้วยซ้ำไป แต่ตรงนี้โยมแม่ได้มานั่ง ได้มาเจริญพุทธมนต์กันแล้วได้มาทำวัดกันแล้วเห็นไหมได้ใช้ด้วย นี่แหละเห็นไหมราคาไม่ต้องถึงล้าน เห็นไหมและดีไม่ดีอากาศเย็นสบายเห็นไหมนี่ตรงนี้แหละ ฉะนั้นพยายามแม่ตรงไหนให้พิจารณาดูสมควรทำไม่สมควรทำนะไม่ใช่สร้างไปแล้วแม่กุฏิ20 หลังมีพระองค์เดียว <laughs> เห็นไหมศาลา2 หลังมีพระ2 องค์ สร้างมันง่ายแต่รักษายาก จำไว้แม่ ในความคิดของอาตมาสร้างง่าย แต่รักษายาก เปรียบเสมือนกับโยมพ่อเนี่ยอยากเป็นนักมวยเป็นแชมป์ โอ้โหฝึกฝนน่าดูเลยซ้อมหมั่นซ้อมหมั่นอะไรน่าดูเลยเพราะอยากจะเป็นแชมป์ นะเมื่อเราฝึกซ้อมอย่างดีแล้วมีโอกาสเป็นแชมป์ได้ไหมได้ แต่ รักษาแชมป์สิ ยาก รักษาแชมป์นี่ยาก ไม่มีใครรักษาแชมป์ได้ตลอดกาลเดี๋ยวก็มีคู่แข่งมาอีกแล้วเห็นไหมฉะนั้นการสร้างน่ะง่ายโยมพ่อแม่แต่การรักษาสิ่งมันยาก นะเราสร้างเธอพยายามสร้างอะไรสร้างพวกโยมนี่ สร้างพระนี่ขึ้นมา เมื่อเรามีวัดแล้วเราสร้างโยมขึ้นมาสร้างพระขึ้นมา ไม่ใช่สร้างแต่วัตถุอย่างเดียว นะเราต้องพยายามสร้างถ้าสร้างแต่วัดแล้วไม่มีโยมนั้นจะสร้างมาทำไม เหมือนบางโยมคุยกับอาตมา เราจัดกฐินทอดป่าเว้ย ญาติโยมจะมากันหรือเปล่าเนาะมานะโอ้ยหลวงพ่อ มาไม่มาช่างเขาเป็นไรขอให้ได้เงินอย่างเดียวอ้าวเฮ้ยแล้วกูสร้างวัดให้ใครวะเนี่ย ใช่ไหม แล้วเงินมาจากไหนล่ะโยมพ่อโยมแม่ นะแม่ต้นลองตอบให้เงินมาจากไหน มาจากคนเห็นไหมนั่น ให้คนเข้ามาก่อน เดี๋ยวมากับคนเอง นะสร้างคนเข้ามาก่อนสร้างคนให้เขาอยู่ดีกินดีสร้างคนให้เขามีความรู้ เดี๋ยวเขาเข้ามาเอง นะเปรียบเสมือนเราสร้างจะพาโยมพ่อโยมแม่เนี่ยที่ไปปลูกบ้านให้โยมไม่ว่าที่ไหนที่ไหนที่เขายากจนที่เขาไม่สามารถปลูกได้เราไปช่วยเขาปลูก ถ้าตราบใด เขาอยู่สภาพบ้านที่หลังคารั่วไปหมดข้างฝาไม่มีเหมือนกับคอกวัวคอกควายดีกว่าเนี่ย เขาจะเอาเวลาที่ไหนมาวัดเขาจะเอากำลังที่ไหนที่จะมาวัด วันๆเอาคิดหากินอย่างเดียวเขาก็พอแล้วที่จะคิดสร้างบ้าน นะจะแปะรูหลังคาวันนั้นเขาคิดแค่นั้นพอแล้วเขาไม่มีเราคิดที่จะมาวัดมาวา แต่ ถ้าเราช่วยคนพวกนี้หรือโยมพวกนี้ ช่วยให้เขาปลูกบ้านให้เขาอยู่ดีกินดี ตอนนี้เมื่อเขาอยู่ดีกินดีแล้วเนี่ยเขามีกำลังแล้วตอนนี้เขาก็หันเข้ามาวัดได้ ฉะนั้นเราต้องเอาตรงนี้ก็ต้องสร้างคนเข้ามาเราต้องสร้างคน นี่คือเรื่องจริงที่อาตมาพยายามพูดบ่อยและสังคมพระก็จะ ยังไงไม่ค่อยชอบอาตมาเพราะนี้ ไม่ใช่หนักไปก็โอ้โห แม่เอาซอง แม่สร้างนู้นแม่สร้างนี้ เนี่ย ไม่ใช่อึกอักต้องไปเรียรายโยมอย่างเดียวมันไม่ใช่ บางสิ่งบางอย่างเราต้องให้โยมด้วย นะเราต้องช่วยเหลือเขาอุปถัมภ์เขา เนี่ย เหมือนจะเห็นบ่อยอาตมาเนี่ยถามได้ที่นั่งกันอยู่ทุกองค์ที่ไหนไฟไหม้ไปหลวงพี่หลวงพ่อ ไปกันลงขันคนละ100 200 500ไปเราไปมอบให้เขาเขาไปจนไม่เหลืออะไรถามว่าเขาจะอยู่ยังไงถ้าเราไม่ไปช่วยตรงนี้ ไม่ใช่จ้องอย่างเดียวว่าโอ้โหเฮ้ยบ้านนี้วันนี้ใครตายวะ เฮ้ยกูจะได้สวดหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ แต่สังคมเราสังคมพระเราว่าพระก่อนเพราะพระเป็นผู้นำ สังคมเราส่วนมากเดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างนี้ จะไปอยู่วัดไหนแล้วแต่ อันดับแรกคือหนึ่ง ดูปล่องเมรุก่อนวัดนี้มีเมรุดูปล่องก่อนว่าอยากย่ายมันขึ้นหรือเปล่าวะไปดูก่อน ถ้าอยากย่ายมันขึ้นแสดงเฮ้ยไม่มีใครตายเฮ้ยว่าเปล่าวัดนี้อยู่ไม่ได้ วัดไหนที่กินมันเยอะกูก็จะสุมหัวอยู่ ถ้าพูดกันความตรงๆเลยตรงไปตรงมาเราไอ้ที่ดีเขามีนะไม่ใช่ไม่มีเราสังเกตวัดที่มัน กิจนิมนต์เยอะถ้าไม่มีกิจนิมนต์พระท่านจะอยู่กันได้ไหม
ใช่นะ
จริงนี่เรื่องจริง แต่ทำไมที่วัดแดงที่เราอยู่กันทำไมเราอยู่ได้ล่ะ
พูดด้วยเนี่ย
ตรงนี้อ้าวใจเย็นหรือเปล่า นะฉะนั้นเราพยายามสร้างตรงนี้กัน สร้างคนให้เข้ามา นะ ฉะนั้น พยายามไงใช้ปัญญากัน นะอย่าสักแต่ทำนะขอบิณฑบาตอย่างพ่ออย่างแม่อย่าสักแต่ทำ ทำด้วยการใช้ปัญญาอย่าเอาความศรัทธาเป็นที่ตั้งอย่างเดียว ตราบใดที่ศรัทธามากโดยขาดปัญญาก็จะถูกหลอกได้มากเช่นนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นเราเข้าให้ถึงกันนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้กับปรือ2 วัน เราค่อยมาคุยเรื่องธรรมะกันนะวันนี้สำหรับวันนี้มันจะมืดจะค่ำกันก่อน เพราะเดี๋ยวแม่ต้องดูที่นอนดีอะไรแล้วเราจะตกลงก่อนว่าพรุ่งนี้เช้า
ถึงกี่โมงดี
เราจะตีอะไรดีนะขอความเห็นส่วนรวมว่า สักตี 4ดีไหมหรือ ตี 3
ตี 4ละเจ้าค่ะ
เอาตี 4ตี 4หมายถึงว่าพร้อมหรือยังไง
พร้อมตี 4 เข้าลานธรรมเลยเจ้าค่ะ
ก็ตื่นตี 3:30
ถ้าอย่างนั้นเราจะให้สัญญาณตอนตี 3:30
ตี 3:30แล้วกัน
เจ้าค่ะ
พอระฆังตี 3:30พอทำภารกิจส่วนตัวอาบน้ำอาบท่าล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อย เราจะมาพร้อมกันณสถานที่ลานธรรมตรงนี้ที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้ตี 4นะตกลงตามนี้ เมื่อตี 4เราทำวัดเสร็จเรียบร้อย หรืออะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว นะเราสนทนาธรรมกัน คุยแลกเปลี่ยนเรื่องธรรมอะไรต่ออะไรแล้วแต่พอสว่างเสร็จเรียบร้อยเสร็จเราก็ ทำกลับไปทำภารกิจส่วนตัว แล้วเราก็มาทานข้าวต้ม นะเราจะเน้นเป็นเช้าเราจะเน้นเป็นข้าวต้มเนาะ แล้วเพลเรา เดินบาตรทีเดียวดีไหมแม่
ค่ะ
เนาะแล้วเราลองข้าวต้มรองท้องหรือผู้ใดจะไม่ฉันจะฉันกาแฟฉันนมปังถั่วฉันอะไรก็แล้วแต่ นะแต่เพลเราก็พอสัก10 โมงหรือเท่าไหร่ดีแม่ เช้าอ่ะ
ก็เช้าไปนี่
ไม่เราทำว่าเสร็จแล้วตอนเช้าเรามาอบรมปฏิบัติธรรม
เอา 4:30 4:30ก็แล้วกันอีก5 โมง
4:30 นะ
10 ครึ่ง10ครึ่ง
4:30เสร็จเราก็มาบรรยายธรรม นะสนทนาธรรมหรือบรรยายธรรม เสร็จแล้วเราก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่าเกือบชั่วโมงเราก็เดินบาตรดีไหมเนาะ
ค่ะ
งั้นเอาตามนั้น นะพอเดินบาตรเสร็จเราฉันข้าวฉันทานข้าวฉันข้าวเรียบร้อยเสร็จเราก็พักผ่อน นะ ก็เลยประมาณช่วงบ่ายตอนไหนแม่ ช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายอะไรคะเราจะเดินจงกรมหรือคะ
เราจะไม่รู้ว่าเราจะปฏิบัติธรรมหรืออะไรแล้วแต่ในช่วงบ่าย
ปฏิบัติธรรมก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะเจ้าค่ะ
บ่าย 3 โมง นะบ่าย 3 โมง เรามา
3 เทศ
ฟังเทศน์หรือฟังเทศเสร็จเราก็ทำวัดเย็น เนาะก็ไปยัน 6 โมงพอดีเนาะ แล้ว 6 โมงเสร็จดื่มน้ำปานะตอนนี้ก็ หลุดจากนั้นเราก็ให้โยมพ่อโยมแม่ต่างคนนะไปที่ชอบที่ชอบนะพอเลย 6 โมงไปแล้วก็ใครชอบตรงไหนก็ไปตรงนั้นใครชอบมุมไหนก็ไปมุมนั้น เนาะดีเนาะเอาตามนี้เนาะ
เจ้าค่ะ
เอาตามนี้นะอ่ะตอนนี้เราแผ่เมตตากัน
ก็จะใช่พาเมตตา
มันมีไหมหนังสือในนี้มีไหมลูกดูสิ
หนังสือ เล่มใหม่มีไหม
เล่มใหม่ผ่าเมตตาให้หน่อย